สามเหตุผลที่ยังทำให้คุณนั้นดึงดูดไม่ได้ ถ้าคุณก้าวผ่าน สาม ข้อนี้มาได้ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณต้องการ คุณจะดึงดูดมาได้แน่นอน อ่า นะคะ จริงๆแล้วในหนังสือ ถ้าใครเป็นแฟนหนังสือของ The Secret นะ ก็จะรู้ว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะใหญ่แค่ไหน ถ้าเป็นสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้มันแน่นอนนะคะ ในหนังสือเขียนไว้อย่างนั้น แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็คือให้เริ่มนะคะ เริ่มที่จะดึงดูดจากสิ่งเล็กๆก่อน เพราะอะไรรู้ไหม การที่เราเริ่มด้วยการดึงดูดสิ่งเล็กๆก่อน มันง่ายต่อการเชื่อ ถ้าอยู่ดีๆเราเริ่มที่จะดึงดูดสิ่งใหญ่ๆเลย ดึงดูดบ้านหลังละร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย เราเองยังไม่เชื่อเลย แล้วเราจะดึงดูดมาได้ยังไง จริงไหม ถ้าในหนังสือ The Secret เนี่ย เขาจะบอกไว้เลยว่า ให้ลองเริ่มจากการดึงดูดสิ่งเล็กๆก่อน อย่างเช่น กาแฟสักแก้วนึง กาแฟฟรีสักแก้วนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ที่จอดรถก็ได้ ประมาณนี้ เพราะว่าอะไร เพราะมันง่ายต่อการที่เราจะเชื่อว่า อ๋อ กาแฟแก้วนึง แก้วละไม่เกินร้อยยังไงเราก็ต้องดึงดูดมาได้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเทคนิคนะคะ เมื่อเราได้รับมาแล้ว ความเชื่อ ความ ความมั่นใจในตัวเรามันก็เพิ่มมากขึ้น และเราค่อยเพิ่มเลเวลในการดึงดูดสิ่งใหญ่ๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็ได้ เหมือนกับทางคนที่เขียนหนังสือ How to Win the Lottery with the Law of Attraction นะคะ ตรงนั้นเขาก็เริ่มที่จะดึงดูดเงินรางวัลไม่ได้ใหญ่มาก ก็เป็นเงินรางวัลเล็กๆ พอที่เขาจะเอาไปปลดหนี้ได้ คุณเอ็ดดี้โคโรนาโดนะคะ ถ้าใครได้อ่านก็จะรู้ว่าเขาเริ่มที่จะดึงดูดจากเงินรางวัลเล็กๆก่อนเพื่อนำไปปลดหนี้ หลังจากนั้นก็เขาใช้เทคนิคในการเพิ่ม up level ความต้องการของเขาขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งความเชื่อเริ่มแล้ว พอความเชื่อมาเนี่ยความมั่นใจมันมา พอความมั่นใจมาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นความเชื่อน่ะ เชื่ออย่างสุดใจน่ะ ยังไงมันก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เลยนำมาแชร์ต่อทุกคน เพราะฉะนั้น สาม วิธีนี้ สาม วิธีที่จะให้ไปนี้ลองไปปรับใช้ดู เพราะว่าเป็น สาม วิธีที่ครูทัชชี่ก้าวผ่านมาได้ในช่วงแรกๆที่เจอแบบทดสอบ เชื่อไม่เชื่อ ใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริงในช่วงแรกๆนะคะ เรื่องของกฎแรงดึงดูด ข้อแรกเลยเนี่ย ข้อที่หนึ่งนะ ก็คือ คนที่ยังดึงดูดไม่ได้ คือคนที่ยังมีความสงสัยอยู่ ความสงสัยนี่เป็นตัวบล็อกเราเลยนะ ทุกคน ตัวที่มาบอกว่า โอเค คุณยังไม่เชื่อ อืม ความสงสัยก็คือความยังไม่เชื่อ กฎแรงดึงดูดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา สภาวะอารมณ์ที่เราส่งออกไปใช่ไหม ครูเคยพูดอยู่บ่อยๆว่ากฎแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึก ความเชื่อก็คือความรู้สึกที่คุณมีกับเรื่องนั้นๆ คุณเชื่อหรือเปล่าล่ะว่าคุณจะมีบ้านหลังละร้อยล้าน ถ้าคุณยังไม่เชื่อ มันก็จะยังไม่เกิดขึ้น สิ่งเดียวที่ทำให้ความเชื่อของคุณลดลงก็คือความสงสัย ความสงสัย ความลังเล ความสงสัยก็คือ มันจะได้หรอ มันมันจริงหรอ กฎแรงดึงดูดมีจริงๆหรอ คนอื่นที่เขาทำกันได้ ฟลุกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเกิดความสงสัย ความลังเล ความไม่เชื่อ ความไม่แน่นอนใจขึ้นมา นี่แหละ เหตุผลข้อแรกที่ทำให้ยังดึงดูดไม่ได้ แล้วจะทำยังไงให้เราเลิกสงสัย มีแต่คนบอกว่าอย่าสงสัย อย่าสงสัย ทำไปเลย ทำไปเลย อะไรเงี้ย แต่มันก็ต้องมีวิธีการนะ ที่จะทำให้เราเลิกสงสัยได้ แล้วมันมีขั้นตอนยังไงที่จะทำให้เลิกสงสัย ตัวของครูทัชชี่เองนะคะ เอ่อ เริ่มแรกที่ทำให้ตัวเองไม่สงสัยก็คือทำให้ตัวเองเชื่อโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปในไลฟ์ที่แล้วก็คือครูใช้เทคนิคการ เอ่อ การ SelfTalk การ SelfTalk การเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของเรานี่แหละง่ายที่สุด เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความเชื่อ ความผ่านความคิดของเราใช่ไหม ต้นตอที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ หรือไม่ได้ก็คือสมองของเรา สมอง ความคิดของเรานี่แหละที่จะเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ครูเริ่มจากการ SelfTalk การ affirmation กับตัวเองใหม่ เรียกง่ายๆว่าเป็นการโปรแกรมจิตใหม่ ไม่เอาแล้วเรื่องเดิมๆ ความรู้สึกแบบว่าฉันโชคร้าย ฉันโชคไม่ดี เอ่อ ไปที่ไหนก็เจอแต่หัวหน้าลำเอียงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาละความรู้สึกแบบนั้น เริ่มใหม่ เอากันใหม่ โปรแกรมจิตใหม่ ใส่ข้อมูลใหม่ๆเข้าไปให้กับตัวเอง ข้อมูลเดิมๆแบบว่า โชคร้ายหรืออะไรเงี้ยไม่เอาละ ฉันตัดสินใจ เออ ข้อนี้ก็สำคัญนะ หลายคนยังไม่ตัดสินใจ การไม่ตัดสินใจนี่ก็คือ เอ่อ ความโลเลไม่แน่นอน ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะ เอ่อ จะเดินเส้นทางนี้ดีไหม ก็คือยังไม่ตัดสินใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลจริงๆนะคุณต้องตั้งเป้าให้ชัดและเป้าต้องนิ่ง คุณต้องตัดสินใจให้ชัดว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะทำอะไร คุณจะเกษียณก่อนวัยใช่ไหม คุณจะมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่า คุณจะเดินในเส้นทางไหน ตัวของครูทัชชี่เองเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจน ฉันจะเกษียณก่อนวัย ฉันนี่แหละออกมาทำธุรกิจส่วนตัว รับงานฟรีแลนซ์โดยที่ไม่สนใจเศรษฐกิจใดๆ ก็คือเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเป็นคนคนเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจ การตัดสินใจแน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้คุณเลิกที่จะสงสัยได้ ก็คือมีเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็แล้วแต่ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไป เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจแล้วมันต้องออกมาดีแน่นอน <laughs> ครูเองก็พูดกับตัวเองแบบนี้ สิ่งทุกสิ่งที่ฉันตัดสินใจมันต้องออกมาดีแน่นอน เออมันมีข้อความอยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ครูเพิ่งจะซื้อมา เพิ่งจะได้มานะคะ ชื่อหนังสือเดี๋ยวนะนึกก่อน How Good Can It Get อ่า ที่เขียนโดยคุณคุณอลัน อืม ตรงนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมาก เดี๋ยวจะมาแชร์ทุกคนนะคะ คุณเบิร์ตเอเวอริตเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงาน ก็คือเป็นเศรษฐีชาวอเมริกา เขามีปัญหาในตอนนั้นก็คือเอ่อระบบของโรงงานเขานะคะล่ม ล่มในขณะที่มีออเดอร์เข้ามาเยอะมาก แล้วลูกน้องก็เดินไปถามว่าจะทำยังไงดี เขาก็บอกว่าก็ติดต่อคนที่เขียน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขียนโปรแกรมของบริษัทสิ ติดต่อบริษัทนั้นสิ พนักงานก็ติดต่อไป พอติดต่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็พบว่าคนที่เขียนโปรแกรมน่ะเขาลาพักร้อนไปเที่ยว ไม่ได้เข้าออฟฟิศ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะ ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วเนี่ย คุณ เอ่อ คุณเบิร์ตเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วเขาก็เข้าไปนั่งห้อง canteen จนคุณอลันเจ้าของหนังสือคนที่เขียนหนังสือเนี่ยก็เดินไปถามว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรอ คุณไม่กังวลหรือไม่ได้รู้สึกวิตกอะไรกับสิ่งสิ่งนี้เลยหรอ เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้จะวิตกทำไม เพราะเขาพูดกับตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี เขาใช้คำนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะ คุณพูดกับตัวเองเลยว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแน่นอน แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าตัวของครูทัชชี่เนี่ยเอามาปรับเป็นภาษาไทยให้มันดูเป็น เอ่อ เป็นคำที่ทรงพลังมากขึ้น ครูก็จะใช้คำว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอน อ่า ครูจะใช้คำนี้เพราะว่ามันทรงพลัง มันเป็นคำที่ตรงกับภาษาไทยแล้วก็ดูทรงพลังมากประมาณนี้นะคะ ครูก็ใช้คำนี้เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรกับการที่จะต้องมาเกษียณก่อนวัยในช่วงกลุกในช่วงโควิดซะด้วยซ้ำก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แล้วก็มีความสุขกับมัน โอเค อันนี้ก็เป็นข้อแรกก็คือ คุณต้องตัดข้อสงสัยความลังเลออกไปให้ได้ วิธีการตัด อ่ะ ครูสรุปให้อีกทีนึงนะ วิธีการตัดความสงสัยความลังเลที่คุณมีอยู่ก็คือ ใส่ชุดคำพูดใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆ โปรแกรมจิตตัวเองใหม่ ไม่เอาแล้ว ตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะเป็นใคร คุณจะทำอะไรให้กับตัวเองหลังจากนี้ เมื่อตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็เปลี่ยนชุดความคิดเลย อย่าลืมนะในหนังสือ The Secret เขียนไว้ว่าคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจะได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณได้คุณก็ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่คุณจะต้องตัดออกไปเลย ถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลก็คือ หยุดการลังเลสงสัยต้องไม่ลังเลและก็ไม่สงสัยใดๆกับเรื่องนั้นๆที่คุณตัดสินใจแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงแน่นอนบอกกับตัวเองแบบนี้ว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอนนะคะแล้วมันจะออกมาดีจริงๆตามที่คุณพูดเราจะเป็นไปตามคำที่เราพูดกับตัวเองเพราะคำที่เราใช้พูดกับตัวเองก็คือแรงสั่นสะเทือนที่เราส่งออกไปแน่นอนเราส่งไปแบบไหนเราจะได้รับแบบนั้นกลับมาเสมอนั่นเองนี่คือกฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆครูเน้นอีกทีนึงนะช่องนี้เราจะพูดถึงกฎแรงดึงดูดกับการสร้างความโชคดีแบบง่ายๆเอาแบบง่ายๆเพราะว่าในเมื่อมันมีเส้นทางมีเวที่มันง่ายๆอยู่แล้วเราจะไปทำที่มันยากๆทำไมจริงไหมอืมเพราะฉะนั้นเอาง่ายเข้าว่าข้อที่สองข้อที่สองก็คือสิ่งที่ทำให้คุณยังดึงดูดไม่ได้ก็คือการเฝ้ารอการเฝ้ารอสิ่งสิ่งนั้นอย่างเช่นคุณอยากที่จะอยากที่จะขออยากที่จะเลื่อนตำแหน่งอ่ะเอางี้ดีกว่าคุณอยากที่จะเลื่อนตำแหน่งคุณเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เนาะมันจะได้เลื่อนสักทีนึงเมื่อไหร่เนาะอะไรอย่างเงี้ยการเฝ้ารอความรู้สึกของการเฝ้ารอก็คือการยังไม่ได้กฎแรงดึงดูดก็คือคุณทำสิ่งใดก็แล้วแต่คุณต้องไว้วางใจว่าคุณได้รับและคุณต้องเป็นคนคนนั้นไปแล้วคุณไว้วางใจว่าคุณได้สิ่งนั้นไปแล้วคุณเป็นสิ่งสิ่งนั้นไปแล้วสมมุติว่าคุณอยากจะเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการคุณก็ action เป็นผู้จัดการไปเลยเป็นคนคนนั้นไปเลยอาจจะไม่ไม่กล้าที่จะเป็นที่ออฟฟิศก็ไม่เป็นไรก็มาฝึกซ้อมเป็นอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะมีเรื่องอยู่เรื่องนึงครูเคยไปอ่านในใน Google เดี๋ยวนะมันมันก็นานมาแล้วเหมือนกันมีพนักงานของธนาคารหนึ่งเขาอยากที่จะเป็นผู้จัดการธนาคารเขา action ตัวเองเป็นผู้จัดการธนาคารเลยเริ่มตั้งแต่การแต่งตัวการดูแลตัวเองศีรษะจรดเท้าของเขานี่ดูดีมากคือเขาเรียกว่าเป็นการวางตัวเป็นผู้จัดการไปเลยทั้งที่ตัวเองยังเป็นพนักงานอยู่แล้วก็มันก็ไม่แปลกที่เขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการจริงๆนะคะเป็นเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริงครูอ่านเจอใน Google เมื่อนานมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะเป็นอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปเฝ้ารอไม่ต้องไปเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้โอ้ยเมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะอะไรเงี้ยถ้าเฝ้ารอก็คือไม่ได้แล้วเพราะว่าการเฝ้ารอก็คือความรู้สึกความรู้สึกขาดแคลนความรู้สึกยังไม่ได้รับสิ่งสิ่งนั้นก็ให้เป็นคนคนนั้นไปเลยอยากเป็นผู้จัดการใช่ไหมก็ action เป็นผู้จัดการไปเลยอาจจะไม่กล้า action ในที่ทำงานในช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรกลับมาลอง action อยู่ที่บ้านหน้ากระจกก็ยังได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูในข้อที่สองนี่แหละที่ทำให้หลายคน เอ่อยังไม่ได้รับสักทีบางคนเนี่ยทำครบทุกข้อแล้วนะแต่ขาดข้อเดียวก็คือข้อนี้แหละเฝ้ารอซื้อลอตเตอรี่ พอถึงวันที่ลอตเตอรี่ออกจริงๆมานั่งดูนาฬิกา ออกหรือยังออกหรือยังได้หรือยังจะถูกไหมจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไหมเป็นการเฝ้ารอก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้รับความรู้สึกนี้มันขาดแคลนมันเป็นความรู้สึกแบบ โหยหา อืมเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งตามที่คุณต้องการจริงๆน่ะคุณต้องตัดความรู้สึกนี้ออกไปให้ได้นะความรู้สึกแบบเฝ้ารอความรู้สึกแบบว่าเมื่อไหร่กันอะไรเงี้ยต้องตัดมันออกไปนะคะโอเคแล้วก็ มาถึงข้อที่สาม ข้อที่สาม คุณต้องอนุญาต คุณต้องอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้น เหมือนที่น้องคนนั้นอนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้จัดการธนาคารโดยการสวมรอยสวมบทเป็นผู้จัดการไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันคุณต้องอนุญาตให้เป็นคนคนนั้นคุณต้องอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้นให้ได้ อนุญาตยังไงอย่างเช่น คุณอยากที่จะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่คุณไม่เคยซื้อเลย นั่นก็แสดงว่าคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้นคือต้องบอกอย่างนี้ทุกคน กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะทำงานผ่าน อารมณ์และความรู้สึกใช่ไหมและหลายคนยังเข้าใจผิดว่าจักรวาลเนี่ยจะส่งเงินเป็นก้อนมาให้วางตรงหน้าบ้านเลยหยิบเอาเลยเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะ จักรวาลจะทำงานแบบนี้จักรวาลหรือพระเจ้าแล้วแต่ใครจะเรียกนะ คือจะทำงาน ผ่านเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนเขาจะส่งเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนมาให้กับเรา ผู้คนเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการอ่ะอันนี้แหละเป็นการทำงานที่ทุกคนยังยังสงสัยยังไม่ทราบข้อนี้ก็คิดว่าเดี๋ยว คงจะส่งมาให้เป็นเงินก้อนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่จะส่งมาให้เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแต่คุณปฏิเสธคุณไม่รับ ก็คือการไม่อนุญาต อย่างครูตาเชียงเนี่ยอยากที่จะเกษียณก่อนวัย เมื่อจักรวาลเมื่อพระเจ้าส่งเหตุการณ์สถานการณ์มา เส้นทางแห่งการสร้างธุรกิจเส้นทางแห่งผู้คนที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ เส้นทางต่างๆที่จะทำให้เราเป็นคนที่เราต้องการเป็นคนที่เกษียณก่อนวัยเป็นคนที่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตจริงๆมีเวลาให้กับตัวเองให้กับครอบครัว เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆครูทัชชี่กลับปฏิเสธวันนี้ก็ไม่เกิดขึ้น อันนี้นึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์ที่จะนำพาคุณให้ไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการมาถึงคุณต้องอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้น บางคนอยากจะลาออกจากงานเคยได้ยินไหมบางคนอยากจะลาออกจากงานฉันจะออกจากงานจะออกจากงานจะไปทำธุรกิจส่วนตัวเมื่อเวลามาถึงกลับไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้น คืออะไรไม่กล้าลาออก ไม่กล้าแม้แต่จะคิดยื่นใบลาออก คิดเยอะ ออกไปตอนนี้หรอ โควิดหรอ จะไปรอดไหมนะ จะมีลูกค้าหรือเปล่า จะทำยังไงดี สงสัยลังเลเกิดขึ้น เห็นไหมก็กลับไปข้อที่หนึ่งอีก เพราะฉะนั้นถ้าเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนที่จะมาเกื้อหนุนคุณให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการมาถึงคุณจริงๆแล้วณตอนนั้นน่ะ คว้ามันเอาไว้นะทุกคน เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ถ้าจักรวาลหรือพระเจ้าส่งเส้นทางมาให้คุณแล้วและคุณไม่ได้ action หรือคุณไม่ได้รับมันน่ะ คือ the law of attraction ลงท้ายด้วย action ถ้าคุณไม่ action คุณไม่ทำอะไรเลย คุณปล่อยโอกาสนั้นผ่านลอยไป พระเจ้าก็จะส่งมาอีกแหละ จักรวาลก็จะส่งมาอีก ถ้าคุณปฏิเสธอีก โอกาสมันก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือจะไม่มีการส่งมาให้ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณมีโอกาส มีสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่จะนำพาคุณให้ไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการได้ คว้ามันเอาไว้ อย่าปล่อยผ่าน ทำเลยนะตอนนั้นนะคะ แล้วคุณจะพบเส้นทางที่จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิด ที่เขาพูดกันว่าเหมือนมีมือสิบมือมาช่วยทำงานอ่ะ มันจริง เพียงแค่ว่าคุณแค่อนุญาตเท่านั้นเอง อยากถูกอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่เคยซื้อ เคยได้ยินไหมอยากถูกรางวัลที่หนึ่งถ้าถูกแล้วฉันจะออกจากงานเลยทันที มีได้ยินมาบ่อยๆเลยคำนี้แต่ไม่เคยซื้อ การไม่ซื้อก็คือการไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้น อ่ะอีกเคสหนึ่งก็อยากมีแฟนหล่อๆสวยๆแต่เอาแต่เก็บตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ติดต่อผู้คนไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเจอทั้งนั้นทั้งโซเชียลหรือทุกช่องทางปิดโอกาสตัวเอง แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงถูกไหม ถ้าคุณอยากมีแฟน คุณก็ต้องเปิดโอกาสตัวเอง ออกไปเจอผู้คน ออกไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ออกไปในโลกโซเชียลก็ได้ ถ้าอาจจะอยู่บ้าน อาจจะอยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานข้างนอก ก็เปิดโอกาสตัวเองให้ให้ผู้คนได้มาพบเจอ เขาเรียกว่าทำงานไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่เราต้องการ ใช้ชีวิตไปในทิศทางเดียวกับสิ่งที่เราต้องการ คุณปรารถนาสิ่งใด คุณอยากได้สิ่งใดก็ใช้ชีวิตไปในแนวเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ รับรองคุณจะได้เจอป้ายบอกทางที่ทำให้คุณนั้นได้เจอกับสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน แต่คุณต้องมีข้อนี้ก่อน อยากมีแฟนใช่ไหม อยากมีแฟนมีแฟนสวยมีแฟนหล่อ ก็ลองลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเอง แค่คุณเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันก็เปลี่ยน vibration นะ เปลี่ยน frequency อ่ะ เปลี่ยนคลื่นความถี่ในตัวของคุณ แค่คุณลุกขึ้นมาแต่งตัว ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเนี่ย อาจจะไม่ต้องแบบ ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้า ก็อาจจะไม่ต้องแต่งเยอะ อาจจะดูสวยกว่าปกติสักนิดนึง กินวิตามินดูแลตัวเองหน่อย การที่ดูแลตัวเองมันจะทำให้คุณมีออร่า มันจะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ คนที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยๆใส่เสื้อผ้าดูดีๆอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนออร่าในตัวของคุณได้นะไม่เชื่อคุณลองปรับเปลี่ยนตัวเองสักยี่สิบเอ็ดวันลุกขึ้นมาอ่ะทาครีมทาหน้าดีๆอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายแต่งตัวดีๆแต่งหน้านิดหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใส สักยี่สิบเอ็ดวันสักยี่สิบเอ็ดวันเชื่อเถอะว่าจะมีคนมาทักคุณว่าไปทำอะไรมาดูดีจังการที่มีคนไปทักการที่มีคนมาทักคุณนั่นแสดงว่า ออร่าของคุณเริ่มเปลี่ยน บางทีเราไม่รู้หรอกว่า คลื่นความถี่เรามันเปลี่ยนแล้วหรอออร่าเรามันเปลี่ยนหรือยังเราไม่รู้ใช่ไหม คนรอบข้างจะบอกคุณได้ คนรอบข้างนี่แหละเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือคนรอบข้างบางทีอาจจะไม่มีเพื่อน <laughs> เดินไปถนน ก็จะมีคนแอบมอง แล้วก็เจอคุณแล้วก็ยิ้มนั่นแหละ คือออร่าของคุณเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคุณต้องอนุญาตนะใครก็ตามที่จะดึงดูดสิ่งใดก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ที่คุณต้องการเนี่ยคุณต้องอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้นก่อน บางคนอยากได้บ้าน เหตุการณ์สถานการณ์ส่งมาพร้อมและพร้อมที่จะให้ให้คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นและแต่เมื่อถึงเวลากลับปฏิเสธไม่กล้า จะผ่อนไหวไหมนะ เราเนี่ยนะจะได้บ้านหลังนั้น แปดเก้า ล้าน สิบ ล้านเนี่ยนะมันไม่น่าใช่หรอกไม่เอา เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เหมือนเดิมอะดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอจะนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเวลามาถึงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นมันจะมีเส้นทางที่จะนำพาให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆมาได้ คุณจะมีเส้นทางในการสร้างเม็ดเงิน ในการที่ทำให้คุณเป็นคนที่คุณต้องการได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลใดๆถ้าคุณกังวลก็กลับไปข้อที่หนึ่งอีกก็คือข้อที่สงสัยลังเลว่ามันจะได้จริงหรอเห็นไหมมันก็จะวนอยู่แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นวันนี้ครูไม่ได้เอามาเยอะเอามาแค่สามข้อหลักๆเท่านั้น ถ้าคุณก้าวผ่านสามข้อหลักๆนี้ได้อะไรล่ะที่คุณต้องการคุณจะได้มันคุณจะได้เป็นเจ้าของมันแน่นอน ข้อที่สองเนี่ยขอแถมนิดนึงก็คือคุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์อืมครูพูดคำนี้บ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการดึงดูดความโชคดีเนี่ยส่วนมากจะไม่ปล่อยวางผลลัพธ์ จะมานั่งนับวันเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้เชื่อเถอะว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเมื่อเวลาเหมาะเจาะสำหรับคุณมันมาถึง เมื่อเวลาที่เหมาะสมของคุณมันมาถึง ทำยังไงล่ะให้ตัวเองเหมาะสมกับเวลานั้นเร็วๆ ก็ทำข้อที่หนึ่ง เลิกสังเลิกสงสัยเลิกลังเลใดๆทั้งสิ้นเชื่อเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นเชื่อว่าคุณจะได้สิ่งของสิ่งนั้นแน่นอน และก็คิดถึงมันบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆนี้ต้องจับอารมณ์ด้วยนะไม่ใช่คิดไปร้องไห้ไปคิดไปก็เครียดไปไม่ได้นะ คิดถึงมันบ่อยๆคือคิดถึงมันด้วยความรู้สึกดีด้วยความรู้สึกฟินๆด้วยความรู้สึกมีความสุขด้วยความรู้สึกเบิกบานด้วยความรู้สึกว่าได้รับมันมาแล้ว ด้วยความรู้สึกแบบนี้ก็ส่งความรู้สึกแบบนี้ออกไปเรื่อยๆ มันจะย่นระยะเวลาในการดึงดูดให้มันเร็วขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้ครูสรุปให้อีกนิดนึงแล้วกันนะ ก่อนที่จะจบไลฟ์ในวันนี้ วันนี้คงจะไลฟ์แบบสั้นๆ สั้นๆ ไม่ได้ยาวมาก สักประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> สั้นๆ คือครึ่งชั่วโมง มาสรุปให้นะคะ สามเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่สามารถดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้ นะคะ ข้อแรกเลยก็คือคุณยังรู้สึกลังเลสงสัยในสิ่งสิ่งนั้นอยู่ ยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณจะสามารถเป็นคนคนนั้นได้ เป้าหมายของคุณยังไม่ชัดเจน ยังโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่แหละสิ่งที่คุณยังไม่ได้ ข้อแรก ข้อที่สองก็คือ คุณยังเฝ้ารอเวลา เฝ้ารอเวลาว่าเมื่อไหร่คุณจะได้ เมื่อไหร่กันนะฉันจะได้เป็นยูทูบเบอร์ เมื่อไหร่กันนะจะมีผู้ติดตามสักพันคน เมื่อไหร่นะช่วงเวลาชั่วโมงจะผ่านเกณฑ์รับรายได้ของ YouTube อะไรอย่างเงี้ย นี่ครูยกตัวอย่างนะ แสดงว่า ความรู้สึกเฝ้ารอเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่คุณยังไม่ได้ คุณยังไม่ได้มัน และถ้าคุณเฝ้ารอไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้เฝ้ารอแบบนี้แหละ ต่อไป มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจงวางใจในผลลัพธ์ ตัดสินใจให้แน่นอนว่าคุณจะเป็นใคร แล้วดำเนินชีวิตไปในเส้นทางเดียวกับจักรวาล เส้นทางเดียวกับจักรวาลก็คือเส้นทางเดียวกับที่คุณต้องการนั่นแหละ คุณต้องการอะไรคุณจะเป็นอะไร คุณก็เป็นคนคนนั้นไปเลย สวมรอยเป็นคนคนนั้นไปเลยนะคะ มาถึงข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือต้องอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้น เพราะว่าจักรวาลจะส่งเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาสนับสนุนคุณให้คุณเป็นในแบบที่คุณต้องการ เมื่อถึงเวลาคุณต้องอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้น จะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อถึงเวลา คุณก็สังเกตดูว่าเรื่องอะไรล่ะที่คุณต้องการ อ่ะ อย่างเช่นคุณ ต้องการที่จะถูกลอตเตอรี่ คุณก็ต้องอนุญาตให้คุณซื้อลอตเตอรี่ คุณต้องการที่จะมีแฟน คุณก็ต้องอนุญาตให้คุณได้ออกไปพบเจอผู้คน อนุญาตให้ผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณ เรื่องว่าเรื่องที่บอกว่าเมื่อไหร่ เราถึงจะรู้ว่าสถานการณ์เหตุการณ์นั้นจักรวาลส่งมาให้ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง ครูก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าคุณจะรู้ได้ไง เพราะว่าครูไม่ทราบว่าเรื่องอะไรที่คุณต้องการ แต่คุณจะรู้เพราะว่าเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมันจะเหมาะเจาะเป๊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 ะ เป๊ะเลย มันจะเข้ามาเป๊ะเลย อย่างเช่นคุณจะ ลาออกสมมุตินะคุณอยากจะลาออกจากงานประจำไปเปิดร้านขายกาแฟ เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมันจะเป๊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 ะเข้ามาเลย คนนี้สนับสนุนในเรื่องของพื้นที่ คนนี้สนับสนุนในเรื่องของเงิน อยู่ดีๆก็มีเม็ดเงินมากพอที่จะทำให้คุณไปเปิดร้านได้ อยู่ดีๆก็มี กัลยาณมิตรที่ดี มาขันอาสาช่วยเหลือคุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวประมาณนี้เข้ามาเหมือนตัวของครูทัชชี่เองเนี่ยตอนแรกที่ตัดสินใจว่าตัวเองจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจะขอเกษียณก่อนวัยเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆน่ะ มันเป๊ะจริงๆนะ มันมีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เรากล้าในการตัดสินใจที่ไม่ใช่แบบ ตัดสินใจด้วยความดื้อไม่ใช่นะคือตัดสินใจด้วยความมั่นใจว่านี่แหละใช่แล้วใช่แล้วแหละเส้นทางที่ฉันต้องการก็คือมันจะมีสถานการณ์ที่มา confirm ว่า ทำเถอะนี่แหละเส้นทางของเธอมาถึงแล้ว อืม ซึ่งคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองว่า มันมาถึงแล้วหรือยังถ้ามาถึงแล้วจงอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้นนะ แล้วคุณจะรู้ว่า มันจะมีมืออีกสักสิบมือยี่สิบมือมาช่วยคุณให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ไม่ต้องกลัวสถานการณ์รอบข้างใดๆทั้งสิ้นมองข้ามเศรษฐกิจไปได้เลย ถ้าคุณอนุญาตให้คุณเป็นคนคนนั้นยังไงคุณก็รวยแน่นอน หลายคนที่ร่ำรวยเขาไม่ได้มาคิดถึง สถานการณ์เหตุการณ์รอบข้างนะเขาไม่ได้มานั่งกังวลนะ คนที่ร่ำรวยไม่มีใครรวยได้ด้วยความเครียด เขาจะรวยได้ด้วยความรู้สึกดีครูทัชชี่เองนะวันที่ไปเซ็นใบลาออกลาออกมาด้วยดีด้วยความรู้สึกดีลากับหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกน้องต่างๆลาทุกคนด้วยความรู้สึกดี รู้สึกแบบ happy มากๆออกมาด้วยความรู้สึกมีความสุข แล้วโชคดีก็บังเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง ธุรกิจการงานของตัวเองที่ออกมาทำส่วนตัวก็ไปได้สวยไปได้ดีมากมีเวลามากพอที่จะออกมาทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันเอาไว้ก็คือการออกมาไลฟ์ออกมาทำช่อง YouTube แบบเต็มตัวออกมาให้คุณค่าแก่ผู้คนโดยที่ไม่ได้คาดหวังใดๆทั้งสิ้นว่าจะได้อะไรตอบแทนเพราะเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเรามีความสุข ให้คุณจับอารมณ์ความรู้สึกมีความสุขเป็นอารมณ์ตั้งต้นคุณจะทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคุณอยากถูกลอตเตอรี่หรอ ดูครูทัชชี่เป็นตัวอย่างเมื่อไหร่ที่แล้วครูบอกแล้วว่าครูจับความรู้สึกณตอนที่ซื้อคือมีความสุขเอาความสุขนี่แหละเป็นอารมณ์ตั้งต้น ที่เหลือก็จักรวาลจะหมุนหมุนเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จเองอย่างที่ครูบอกว่าครั้งที่แล้วครูถูกลอตเตอรี่ห้าใบใช่ไหม ด้วยความรู้สึกมีความสุขไม่ได้มีความรู้สึกแบบรอคอยเฝ้ารออย่างสามข้อเนี้ยที่ให้ไปเนี่ยไม่มีเลย เอ่ออะไรนะสงสัยลังเลเฝ้ารอไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้นสามข้อไม่มีเลย คือถึงได้เป็นคนโชคดีถูกลอตเตอรี่ไง <laughs> ก็เลยมาบอกต่อทุกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนเขาเรียกว่าให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่คุณต้องไม่มีสามข้อที่ครูบอกไปเดี๋ยวสำหรับ ในช่อง YouTube ครูจะตัดต่อให้นะตัดตัดต่อให้ว่ามีข้อไหนบ้าง คุณต้องอนุญาตก่อนให้คุณเป็นคนคนนั้น แล้วก็ที่เหลือก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนมีความสุข ถ้าคุณมีความสุขได้กับเรื่องเล็กๆ เรื่องใหญ่ๆมันก็จะเข้ามาให้คุณมีความสุขอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บางคนต้องมีความรู้สึก ต้องได้รับมาก่อนจึงจะรู้สึกมีความสุข ไม่ได้นะทุกคน ถ้าคุณจะเป็นมนุษย์ดึงดูด จะเป็นคนที่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องมีความรู้สึกมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ เพราะกฎแรงดึงดูดจะทำงานได้ดีผ่านอารมณ์ความรู้สึกที่มีความสุขความเบิกบาน ความปิติยินดี เพราะฉะนั้น คุณต้องมีความรู้สึกนี้ก่อน สมองเขาไม่รู้หรอกเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องหลอก เขาไม่รู้ รู้แค่ว่าคุณส่งภาพอะไรให้เขาไป คุณจะได้เห็นภาพแบบนั้นแหละ ตอบกลับมา เหมือนที่คุณบอกว่า อ่า เหมือนคุณบอกว่าคุณไม่อยากเห็นไฟแดง คำว่าไม่จักรวาลก็ไม่รู้จัก ยังไงคุณก็ได้เห็นไฟแดง นี่ก็เหมือนกัน คุณอยากได้โซฟาแบบไหน คุณช้อปปิ้งไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้ง อีกครั้งมันจะเกิดขึ้นจริงต่อหน้าของคุณเอง อันนี้คือกฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆเลยนะ สำหรับใครที่เพิ่งจะมาศึกษา ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปรู้สึกเฝ้ารอใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งสิ่งนี้แหละ จะทำให้คุณไม่ได้ ทางลัดทางเดียวที่จะทำให้คุณได้ก็คือการปล่อยวางผลลัพธ์ ไม่ต้องไปคิดถึงว่าคุณจะได้มันมาเมื่อไหร่ แฮปปี้มีความสุขซะตั้งแต่ตอนนี้ ยังไงจำไว้ว่าคุณได้เป็นเจ้าของมันแน่นอน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะใหญ่โตมากมายแค่ไหน คุณนั่นแหละคือเจ้าของมัน